ในช่วงที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเพิ่มขีดความสามารถของกระบวนการผลิตในภาคการเกษตร เครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยจึงเข้ามามีบทบาทต่อภาคการเกษตรในทันที บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเล็งเห็นถึงโอกาสดังกล่าว เราจึงสนับสนุนให้เกษตรกรได้ใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ สยามคูโบต้าลิสซิ่ง สินเชื่อคู่คิด เคียงข้างชีวิตเกษตรกรไทย ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ จึงได้ก่อกำเนิด สยามคูโบต้าลิสซิ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ เครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่แบบครบวงจร ในภาคเอกชนรายแรกของประเทศไทย และวิสัยทัศน์ของสยามคูโบต้าลิสซิ่ง คือการให้โอกาสเกษตรกร ได้เป็นเจ้าของเครื่องจักรกลการเกษตรจากสยามคูโบต้าได้ง่ายขึ้น โดยให้บริการเช่าซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในหลากหลายประเภท ได้แก่ แทรกเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วง รถเกี่ยวนวดข้าว รถดำนา รถขุดขนาดเล็ก และสินค้ามือสองจากสยามคูโบต้า จากวันแรกที่ก่อตั้ง สยามคูโบต้าลิสซิ่ง ได้เดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง จนเป็นผู้นำด้านสินเชื่อเพื่อเครื่องจักรกลการเกษตรในภาคเอกชนรายแรกและรายใหญ่ของประเทศไทย ที่เติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง พร้อมทั้งพนักงานกว่า สี่ร้อย คน เพื่อเสริมศักยภาพทางด้านการบริการให้ถึงขีดสุด ในวันนี้เราขยายสาขาให้ครอบคลุมมากที่สุดถึง สี่สิบเก้า สาขา พร้อมกับสำนักงานสินเชื่อเขตทั้ง เจ็ด แห่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางการบริหารงานในแต่ละภูมิภาค เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และให้การบริหารงานมีความต่อเนื่อง
เริ่มแรกเรามี พนักงานในการทำเรื่องนี้อยู่สองคน ทุกอย่างเป็นอะไรที่ล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด เราคิดว่าเราเข้าใจลูกค้าเกษตรกรดีแล้ว แต่เมื่อเราลงไปที่ หน้างานจริงๆ สิ่งที่เราคิดก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด แต่เราเอง รู้สึกโชคดี เรามีลูกค้าที่เป็นเกษตรกรที่มีความซื่อสัตย์สูงมาก เราเติบโตขึ้นมาได้ถึงวันนี้ ส่วนหนึ่งนะครับที่ส่วนสำคัญเลยผู้แทนจำหน่าย ทำให้เรามีความอบอุ่นและก็มั่นใจในการที่จะเดิน
เกือบ สิบ ปีแล้วนะครับที่ได้ทำงานกับสยามคูโบต้าลิสซิ่งมา ก็ต้องบอกว่าเป็น สิบ ปีที่เร็วมาก วันแรกเนี่ยครับเราได้รับการต้อนรับที่ดีนะครับทำให้ผมทุกวันนี้ มีทักษะต่างๆที่ดีขึ้นนะครับผมได้รับประสบการณ์ดีๆมากมาย ได้เดินทางไปในที่ต่างๆที่เราเองไม่คิดว่าเราจะได้ไปแต่เราก็ได้ไป ขอบคุณทางสยามคูโบต้าลิสซิ่งอีกครั้งที่ให้โอกาสทั้งตัวผมที่ทำให้ดูแลครอบครัว ดูแลแม่ ดูแลพี่ ดูแลน้องผมได้
ตอนที่เราตั้งสยามคูโบต้าลิสซิ่งขึ้นมานะคะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เราก็พัฒนาขึ้นมาจาก องค์ความรู้ที่ไม่มีเลยนะคะเป็นศูนย์นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีวิสัยทัศน์ที่เราตั้งเอาไว้ชัดเจนนะคะว่าเราจะเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อภาคจักรกลการเกษตรในเขตการขายของ เอส เค ซี ด้วยคุณภาพที่เป็นเลิศนะคะโดยภายใต้หลักธรรมาภิบาลเพื่อมุ่งเน้นให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเนี่ยดีขึ้นอย่างยั่งยืนเพราะจากการที่เราทำสินเชื่อมาเรารู้ว่าการให้แค่โอกาส ให้เขาได้มีเครื่องจักรกลการเกษตรมันไม่พอ มันต้องเมื่อเขามีแล้วเนี่ยต้องทำให้เขาเนี่ยยั่งยืนไม่ว่าเขาจะเกิดปัญหาอะไรในเรื่องของการชำระหนี้เราจะต้องเข้าไปดูแลเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พนักงาน เอส เค แอล ทุกคนเนี่ยใช้ความรู้สึกอันนี้ในการทำงานนะคะซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆอีกมากมายก็คือกิจกรรม ซี เอส อาร์ ซี อาร์ เอ็ม ต่างๆอย่างเช่นว่าเรื่องการมอบทุนการศึกษาให้กับลูกหลานเกษตรกรการให้สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นต่างๆในหมู่บ้านของเกษตรกรการให้อุปกรณ์กีฬาต่างๆนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่เราทำให้นะคะแต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า นี่คือตัวตนตัวตนของ เอส เค แอล ต่อไปเนี่ยคู่แข่งของเรานะคะก็จะแข็งแรงขึ้น ภาคการเกษตรก็จะเปลี่ยนไปพืชผลเกษตรเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าของเราก็จะเปลี่ยนไปรวมทั้ง เอ อี ซี นะคะจะเปิดแล้วนะคะซึ่งเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขยายการขายของสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นที่เรามีแผนไว้ก็คือเราจะไปเริ่มแห่งแรกที่ประเทศกัมพูชานะคะก็คงจะใช้องค์ความรู้ต่างๆที่ได้จากเมืองไทยเนี่ยค่ะไปพัฒนาสินเชื่อในประเทศกัมพูชา และประเทศอื่นๆต่อไปในอนาคตค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่การบริการทางด้านสินเชื่อ แต่เรายังเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพ ที่คอยดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจอย่างต่อเนื่อง มอบความสุขให้กับเกษตรกรและชุมชนอย่างยั่งยืน